ครับตอนนี้ก็ test ปั๊มให้ลูกค้านะครับ เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าแจ้งว่ามีอาการนะครับปั๊มไม่ทำงานนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทำงานปกตินะครับ น่าจะไม่ได้เป็นอะไรที่ตัวปั๊มแต่ว่าน่าจะเป็นที่การ wiring สายนะครับ ลองเช็คเรื่องสายดีๆนะครับ ว่าลองสายว่ามาถูกต้องไหมนะครับ โวลต์วัตต์แอมมาถูกต้องไหมนะครับ หรือสายหลวมสายหลุดไหมนะครับ อันนี้ผม test ให้แล้วก็ปกตินะครับ ก็ผมใช้แค่3แผง นะครับ ด้านบน แผงล่างผมไม่ได้ต่อผมห้อยสายไว้นะครับ ใช้3แผงด้านบน แล้วก็ control ตรงกล่องนะครับ อันนี้จะเป็นกล่องรุ่น110 โวลต์นะครับ ผมไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรนะครับ แต่ว่าก็ ไม่มีปัญหาครับใช้งานได้ปกติครับ สำหรับลูกค้านะครับท่านไหนที่ ปั๊มนะครับ คิดว่าน่าจะมีปัญหาหรือไม่ทำงานนะครับ ก็ลองโทรมาสอบถามกับร้านตะวันโซล่าเซลล์นะครับ เบอร์โทรช่างหนึ่งนะครับ096นะครับ265นะครับ2465นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ